คืนหนึ่งในเมืองซากุระ เด็กน้อยกำลังเดินออกมาจากอุโมงค์
นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เหนื่อยชะมัดเลย ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วด้วย ทำยังไงดี ไม่มีที่จะอยู่ โอ้ในกระเป๋าพอจะมีข้าวของบ้างนี่นา เงิน สงสัยจะต้องนอนตรงนี้แล้วล่ะ <laughs> ทำไมฉันจะต้องเป็นแบบนี้ <laughs> มืดค่ำแล้วด้วย หิวก็หิว ถ้าอย่างนั้น นอนก่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้ว
ด้วยความเหนื่อยล้า เด็กสาวคนนั้นก็หยิบที่นอนปิกนิกออกมา แล้ววางลงนอนหลับไปตรงข้างถนนนั่นเอง
เหนื่อยจังเลย หิวด้วย
เช้าวันต่อมา บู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  โบไปออกกำลังกายกันดีกว่าตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วต้องมาออกกำลังกายนะจะบอกให้ ทำไมเมื่อยๆแล้วเมื่อคืนฉันลงไปนอนข้างล่างได้ไงทำไมนายขึ้นไปนอนที่นอนฉันได้ล่ะโบ บูบูบู บอกว่าให้มาออกกำลังกาย นี่ เดี๋ยวก็อ้วนกันพอดี นายรู้เปล่าว่าถ้าอ้วนแล้วนายจะวิ่งไม่ไหวนะโบ้นะกินแต่ไก่ทอดเจ้าโบ้เอ้ย บูบูบู เอาละเดี๋ยวฉันจะไปวิ่งรอบๆเมือง ก่อนอื่น วิ่งไปหาคุณครูใหญ่ที่หน้าโรงเรียนดีกว่า วันนี้ฉันนัดกับอาจารย์มะเหมียวว่าจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ตามมาเร็วเจ้าโบ้ บู อาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์ใหญ่ครับ เดินมาแต่เช้าเลยเนาะเป็นไงมั่งล่ะวันนี้ฮะ วันนี้เดี๋ยวผอ.จะต้องรีบมาโรงเรียนมาเดินสำรวจก่อนนะ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เข้าที่นี่นะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมที่อาจารย์ว่าเหมียวให้ผมไปอีกครับผม ไปโบ้รีบออกกำลังกายเดี๋ยวจะได้กลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปหาอาจารย์มะเหมียว อะเดี๋ยว วันนี้เจ๊ไปไหนเนี่ย ทำไมเจ๊ถึงไม่มาเดิน เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ หรือว่าเขาจะง่วงนอนตื่นไม่ทัน โบ้ตามมาเร็วเข้า โหเช้าเกินไป ยังไม่มีใครตื่นออกมาเลยอ่ะ ก็อย่างว่านะวันนี้มันวันเสาร์นี่นะ มาเร็วเข้าโบ โบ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  ฮึบฮึบฮึบ อีกนิดเดียวก็จะวิ่งครบรอบแล้วนะ ทำไมวันนี้เหนื่อยจังเลยนะหรือว่าฝุ่นจะเยอะนะเนี่ยฮะ นั่นอะไรอ่ะ อะไรกองอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวก่อน นั่นคนหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ
รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยแฮะ
นี่ เจ้าหนูไปไหนเล่า
ใครอ่ะ
นี่
หนีดีกว่า
อย่าเพิ่งหนี
คนไม่ดีอย่าตามมา
อะไรกันคนไม่ดี พี่จะถามว่าหนูเป็นใครไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยแล้วทำไมมานอนอยู่ใต้อ้าว ไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ย เด็กคนนั้น เป็นใครกันนะ ทำไม เขาถึงมาอยู่ตรงนั้นอ้าวฮัลโหลครับครับอาจารย์มะเหมียว
นายรีบมาได้แล้วนะครับมาเหมียว
เดี๋ยวขออีกประมาณ15นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับบ้านอาบน้ำนะครับ
ไม่ได้แล้วมาเหมียวตอนเนี้ย15 นาทีก็ไม่ทันแล้วที่โรงเรียนนะเขารอนายอยู่คนเดียวนะมาเหมียว
อ้าวที่โรงเรียนรอผมอยู่งั้นเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วก็ฉันโทรบอกนายตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าให้ขนของไปจัดงานวันเด็กนะมาเหมียว
โอ้ยงั้นไม่ทันแล้วงั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาตามหาเด็กคนนั้นทีหลังแล้วกันนะโบ้นะ ตามฉันมาได้แล้วโบ้ บูบูบูอย่ามัวแต่วิ่งช้าอยู่ รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอย่างด่วนเลยนี่อาบน้ำ1นาทีก็น่าจะเสร็จ น้ำเย็นชะมัดเลยอะ เฮ้ย เอาละนะ เสร็จแล้วก็ไปชวนพี่ฝนด้วยดีกว่า ออกมาได้แล้วโบ้ พี่ฝน ตื่นหรือยังเนี่ยพี่ฝน
ทำไมมาช้าจังอ่ะ
โอ้พี่เอกวิ่งไปที่นอกเมืองอ่ะแล้วไปเจอเด็ก ที่อยู่ตรงอุโมงค์อ่ะ
แล้วยังไงหรอเป็นอะไรหรือเปล่า
ปัญหาคือเด็กคนนี้เขา นอนอยู่ตรงนั้นน่ะดิ
นอนหมายความว่าไง
พี่เอกก็ไม่รู้พอเข้าไปถามเขาก็วิ่งหนีเลย
หรือว่า เขาจะวิ่งหนีพี่เอกหรือเปล่า
ก็น่าจะใช่นะหรือว่าพี่เอกวิ่งไปแล้วดูสภาพเหนื่อยๆจะเป็นเหมือนคนน่ากลัว
เหมือนคนน่ากลัวงั้นเหรอ
ก็วิ่งเมื่อเช้าเหงื่อออกเต็มเลยอ่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องไปตามหาเขาหรือเปล่า
ไปตามหาเขาที่ไหนอ่ะ
อ๋อแล้วพี่เอกเจอที่ไหนอ่ะ
เจอแถบอุโมงค์ฝั่งนู้นน่ะ
แถวอุโมงค์งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวบอกวันหน้าดีไหมอ่ะ
เอาเป็นว่าจัดงานวันเด็กให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปตามหาเด็กคนนั้นแล้วกันนะ
โอ้อาจารย์มะเหมียวมายืนคอยตั้งนานแล้วนี่นา
อาจารย์มะเหมียวครับผมมาแล้ว
โอ้ฉันละยืนคอยอยู่ตั้งนานแล้วนะมะเหมียวป่านนี้นะเด็กๆที่โรงเรียนนะเขารอนายกันหมดแล้วมะเหมียว
โอ้ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมไปเจอเด็กเหมือนจะหลงทางอยู่คนหนึ่งอะครับ
งั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้นายรีบขนของตรงนี้ไปส่งแล้วก็ไปจัดงานก่อนก็แล้วกันมะเหมียว
อาจารย์มะเหมียวครับเรารีบไปกันได้แล้วนะครับ
อ๋อได้แล้วล่ะครับลุงไม่รู้ยังมีที่อื่นต่ออีกนะครับที่เราจะต้องไปจัดงานวันเด็กต่อมะเหมียว
ใช่แล้วเดี๋ยวขึ้นรถไฟไปเมืองนั้นไม่ทันครับผม
ได้เลยครับลุงไม่รู้
โอ้โห งานรัดตัวน่าดูเลยนะอาจารย์มะเหมียวกับคุณลุงไม่รู้เนี่ย
เราก็ได้แค่แบ่งเบาภาระหน้าที่นิดหน่อยอะนะ
อย่างน้อยเมืองนี้เราก็จัดการให้ได้นะ
อ่ะได้ มาแล้วเข้าโบ้ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเราจะต้องไปรีบกันช่วยจัดงาน วันเด็กนะ
นี่พี่ฝน
อะไรเหรอ
ฉันว่ามันแปลกๆอยู่นะวันเนี้ย
แปลกๆยังอ่ะ
ก็ฉันไม่เห็นเจ๊ที่เดินข้ามถนนตรงนั้นเลย
ใช่ เขาไปไหนของเขากันน่ะ
เมื่อเช้าพี่เอกมากับโบ้ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอหรือว่า เขาจะไม่สบายไปนอนพักผ่อนหรือเปล่า
ไม่สบาย แต่ว่าแล้วเราจะไปตามหาเขาที่ไหนเราไม่รู้จากบ้านเขาซะหน่อยน่ะ
งั้นเดี๋ยวค่อยไปตามหาคราวหน้าแล้วกันนะถึงแล้ว
เดี๋ยวก่อน โหเขายืนรอเราอยู่จริงๆด้วยแฮะ
โอ้โหแย่แล้วรู้สึกผิดเลยนะเนี่ย มาเร็วเข้าพี่ฝน
มาแล้วค่ะ
โอ้โหกระแทกกล่องกระเด็นเดี๋ยวพี่เอกต้องหยิบเข้าไปอีกไง
เดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจ
นี่รีบๆเข้าไปเถอะ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะขอโทษด้วยนะคะที่วันนี้พวกเรามาช้าไปหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าพวกเรารีบตื่นแต่เช้าเพราะว่าตื่นเต้นมากเลยนะเด็กๆก็รออยู่นะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะทั้งห้องสีเหลืองพระอาทิตย์กับห้องสีชมพูเขาก็มายืนรอกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
อ๋อพี่ครับผมอยากกินขนมจังเลยครับพี่อยากได้ของเล่นด้วย
พี่ครับผมหิวขนมแล้วก็อยากได้ของเล่นเหมือนเพื่อนเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวรอพี่จัดสถานที่แป๊บเดียวนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพวกเราจัดสถานที่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะได้กินขนมอร่อยๆแล้วก็มีของเล่นเยอะแยะเลยนะจ๊ะ
เอาละพี่เอกกางโต๊ะออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาอาหารเครื่องดื่มขึ้นมาตั้งวางไว้ให้นะ
โอ้ออกมาแล้ว
เอาละโต๊ะ3ตัวน่าจะพอกับของที่เราขนมา
โอ้นี่ไงมีทั้งผลไม้มีทั้งขนมอย่างเยอะมีแตงโมมีแอปเปิ้ลด้วย
แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยนะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอนะทุกคน
ใช่แล้วล่ะค่ะอาจารย์มะเหมียวเขาเตรียมพร้อมไว้สำหรับทุกคนในเมืองเลยนะ
นี่ข้าวปั้นโห3แถวเลยเนี่ย
โอ้อาจารย์มะเหมียวนี่สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
แล้วก็ยังมีนี่กุ้งล็อบสเตอร์แล้วก็ไก่ย่างไก่ทอดอะไรอีกเต็มเลย
อ๋อใช่แล้วที่สำคัญนะเขาไม่ได้จัดแค่ที่นี่ที่เดียวเขาออกไปนอกเมืองอีกด้วยนะ
บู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 
โอ้ฉันอยากเป็นได้เหมือนอาจารย์มะเหมียวจังเลยนะ
เจ้าโบ้เดี๋ยวก่อนฉันกำลังจัดอยู่แล้วน้องๆเขายังไม่ได้กินเลยนะ
บัวก็หิวแล้วงั้นเหรอ
เจ้าโบ้นี่จะกินก่อนเพื่อนไม่ได้นะ
โอ้เก่งจังพวกเรา
จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวมารับประทานอาหารพร้อมกันได้เลยนะทุกคน
ใจอยู่ในที่สุดพวกเราก็จะได้กินขนมแล้วก็ของเล่นแสนอร่อยแล้วล่ะครับ
ผมอยากกินไก่ย่างกับไก่ทอดตรงนั้นจังเลยครับ
อ๋อผมอยากกินแอปเปิลมากเลยครับ
โหดีจังเลยนะเนี่ยพวกเธอนี่สุดยอดเลยอะ
เก่งมากๆเลยนะคะเอาละค่ะเด็กๆไปกินขนมกันดีกว่าค่ะ
ระหว่างที่กินขนมแล้วก็ของว่างอยู่นะครับเดี๋ยวพวกผมก็จะมีการแสดงให้รับชมด้วยจะได้สนุกสนานนะ
อ๋อพี่เอกเตรียมการแสดงมาด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้สุดยอดไปเลยพี่ฝนชอบการแสดง
นี่นี่นี่แสดงอะไรครับพี่เร็วๆครับผมอยากดูมากเลยครับ
พี่เอกแสดงอะไรงั้นเหรอ
พี่เอกเตรียมกีตาร์มาเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะ
ร้องเพลงโอ้ดีจังงั้นพี่ฝนร้องมั่ง
อ้าวพี่ฝนร้องเพลงเป็นด้วยเหรอ
พ่อร้องเป็นอยู่แล้ว
โอ้โหพี่ครับผมอยากฟังพี่ร้องเพลงมากเลยครับ
อยากฟังเราร้องเพลงงั้นเราก็ร้องกันเลยก็แล้วกัน วันหนึ่ง วันนี้เป็นวันเด็ก เรามาจัดสถานที่แล้วก็มาร้องเพลงกัน
ไหวไหมเนี่ยพี่ฝน
ดูท่าทางไม่น่าจะไหวแล้วล่ะพวกเรา
เดี๋ยวเปียกพยายามดีดกีตาร์ให้เข้ากับจังหวะเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวก่อน นั่นใครกันน่ะ
มีคนอยู่นอกหน้าต่าง
หิวจังเลย อยากกินกับเขาบ้างจังอะ
ฮะอาจารย์นั่นเด็กคนนั้นนี่นะ
คนไหนเหรอ
คนที่พี่เอกเจออยู่ตรงหน้าปากทางเข้าอุโมงค์อะ
โอ้ใช่จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกไปชวนเขามากินข้าวด้วยดีกว่า
โอ้ดีเลยพี่เอกไปชวนรีบชวนเข้ามาแล้วอย่าให้เขาวิ่งหนีไปอีกนะ
จะพยายามวิ่งไป
โอ้ ใครอะ
พี่เองที่เมื่อเช้าอะนะเรียกแล้วหนูก็วิ่งหนีเลยอะ
เมื่อเช้า คนนั้นเองคนไม่ดีนี่นะ
พี่ไม่ได้เป็นคนไม่ดีพี่แค่วิ่งออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยนี่ไปกินข้าวข้างในได้นะ
กินข้าวงั้นเหรอคะ
ใช่วันนี้เป็นวันเด็กไงเด็กๆอย่างหนูควรจะได้รับความสุขแล้วก็มีของกินของเล่นให้เล่นนะ
โอ้จะได้กินข้าวจริงๆเหรอ
กินได้ดิพี่พามาเองเลยนะทั้งขนมและของกินทั้งหมดเลย
โอ้ ดีจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เลือกกินได้ตามสบายเลยนะมีทั้งไก่ย่างไก่ทอดแฮมโอ้ซาลาเปาตรงนั้นก็มีข้าวปั้นก็มีนะน้อง
งั้นหนูขอ ข้าวปั้นก่อนก็แล้วกัน อร่อยจังค่ะ
จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นคนทำนะเป็นอาจารย์มะเหมียวก็ลุงไม่รู้ว่าทำมา
อร่อยมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้วันนี้จัดงานซะเย็นเลยอ่ะพี่ฝน
เหนื่อยชะมัดเลยนะพวกเรา
เดี๋ยวเก็บของใส่รถแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าโอ้เกือบลืมเลย
ลืมอะไรงั้นเหรอ
ก็น้องคนนี้พี่เอกถามเขามาทั้งวันแล้วเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแสดงว่าเขาจะต้องพลัดหลงจากครอบครัวแน่นอน
ใช่เมื่อเช้าพี่ฝนก็บอกหัวหน้าไปแล้วว่าเดี๋ยวจะไปขอข้อมูลสักหน่อยนะ
งั้นเดี๋ยวเราแวะไปที่สถานีตำรวจหน่อยดีกว่านะ
พี่เขามาที่นี่ทำไมงั้นเหรอ
คือว่าพี่จะให้หัวหน้าช่วยตามหาคนรู้จักของน้องอ่ะอาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าญาติก็ได้นะครับ
พ่อกับแม่
คืออย่างนี้นะครับเดี๋ยวฝากข้อมูลไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีบตามหาให้แต่เช้าเลยนะครับ
งั้นเอาอย่างนี้เราพาน้องไปพักที่บ้านก่อนก็แล้วกัน
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝน
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.